สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางอ่าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด แอดให้เด่นที่ ศูนย์ กับ สี่ เนาะหรือว่าใครจะนำศูนย์กับ สี่ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 นะคะอ่ะศูนย์ ศูนย์ มานะคะพี่ๆจ๋าศูนย์ ศูนย์ มาเนาะล่างของ หก ตัวนะคะล่างนี้แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะส่วนล่างของ สี่ ตัวก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มาในตารางนะคะพี่ๆจ๋าหนึ่ง สอง มาในตารางตัวที่แอดจับคู่หลุดไปนะคะอ่ะส่วนบน สอง สอง แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะอ่ะก็มาเฉพาะล่างของ หก ตัวเนาะส่วนตารางนะคะส่วนตารางมาในล่างของ สี่ ตัวนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะได้ตัวเดิมก็นำตัวเดิมมาแบ่งปันเนาะอ่ะมาตามต่อกันที่วันของวันที่ สามสิบ เลยแล้วกันนะคะว่าตัวเด่นตารางแอดมีตัวไหนกันบ้างเผื่อพี่ๆอยากจะจับในตารางนะคะอ่ะตัวเด่นตารางนะคะเด่นตารางของแอดแอดมี เจ็ด สอง หก นะคะใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้าแล้วกันนะคะ สี่ ศูนย์ สาม นะคะสำหรับตัวเด่นของแอดแอดให้เด่นไปที่หกนะคะพี่ๆจ๋าเด่นไปที่หกแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์มาอีกแล้วเด้อพี่น้องจ๋าจะยังอยู่อีกหรือเปล่ารอบที่แล้วแอดก็ว่ามาอีกมามาอีกจริงๆนะคะในร่างของหกตัวอ่ะตามต่อกันแล้วกันนะคะสำหรับหกกับศูนย์ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะหกนะคะแอดมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด นะคะใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดให้ไปที่สามสี่นะคะ สามเจ็ด หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้า นะคะพี่ๆจ๋ามาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่หกนะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่หกสอง หกห้านะคะ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่สามเจ็ด แล้วก็อ่ะสามสี่ก็แล้วก็สามเจ็ดนะคะ ใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้านะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้าแล้วกันนะคะไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะอ่า จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ